เอ้ยเมดอย่าไปตีรักกูขำขำหลุดขำ
ใช้ปืน ได้ใช่ไหมฮะแบบนี้
นะมันก็ได้แหละมั้งครับว่าวครับตรงนี้
คือมันใกล้อ่ะผมว่ามันใกล้อ่ะ
มันก็ใกล้จริงๆนะครับตรงนี้ฮะต้องดูครับไม่รู้ว่าสั่งอะไรมาแล้วเหมือนจะกดแล้วหรือเปล่า
อะไรอ่ะเอ้ยเล่นปืนได้โดนโฮปนะ
ฮะทางฝั่งของ
เล่นปืนได้โดนโฮปนะฮิโรชิบอกก่อน
โอ้โหแล้วเปิดปืนสั่งมาครับว่าวดูได้ใช่ไหมตอนนี้โอ้ยแล้วเริ่มล้มแล้วครับทางฝั่งฮิโรชิครับล้มมันเยอะมากครับว่าวฮะตอนนี้ฮะ
ดูได้ฮะดูได้ฮะ
โดนนะกูบอกนะโดนนะ
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
แล้วมาแล้วฮะว่าวอุ้ย มาแล้วฮะตอนนี้แล้วเปลี่ยนมาแล้วหรือเปล่าครับทางฝั่งของทางโฮปครับคุณผู้ชมฮะไม่แน่ใจว่ากดจังหวะนี้เป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าเป็นจังหวะที่ดีหรือเปล่าครับคุณผู้ชมฮะแล้วกดอะไรมาแต้มฝั่งไหนนำยังไม่เห็นมีใครเลยครับตรงนี้ยังไม่มีเกิดการคิวเกิดขึ้นครับ
โดนโฮปนะเว้ยเล่นปืนได้อ่ะบอกก่อน
ถูกต้องฮะ
ปล่อยกันไปก่อนครับนี้เหมือนจะโดนทางภูเคิร์สก็ทางฝั่งของทาง โฮปครับอ๋อโฮปกดใช้การหมดแล้วจริงแต่โดนภูเคิร์สครับว่าวฮะว่าไงฮะตรงนี้
โอ้โหก็
ยิงไปทำอะไรไม่ได้ครับตรงนี้ครับเอ้า
ถูกต้องฮะมีดอย่างเดียวครับงานนี้ยังไงฮะโอ้โหก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านของฮิโรชิก็แก้เกมมาดีฮะกดเปิดปืนมาเหรอกดเปิดปืนมาก็ไม่ต้องเล่นเลยทีนี้นะครับ
ใช่ครับแก้เกมมาดีครับ ก็ซ้ำไม่ได้อยู่ดีครับตรงนี้ฮะกลายเป็นว่าอาจจะเปิดฟรีหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะทางฝั่งของทาง โฮปครับคุณผู้ชมฮะเนาะ
ครับผม
แล้วกลายเป็นสกอร์นำทางฮิโรชิขึ้นนำมาแล้ว3-0หรือเปล่าครับว่าวใช่ไหม
แต่ฮิโรชิยังไม่ได้ใช้ปืนเลยนี่หว่า
ถูกต้องครับผมมันจะเป็น 3-0 นะต้องขออภัยนะ
เฮ้ย
ภาพเบลอไหมฮะ
ไม่รู้ว่าใน
อาจจะเบลอแค่ของเรา
ใช่ในแค่ของเราครับว่าวในการแข่งขันไม่เบลอครับตอนนี้แต่ตอนนี้แอดขออภัยครับโฮปครับขึ้นมาเป็น5-4คุณผู้ชมฮะตอนนี้ฮะ
โอ้ย
ครับ
5-5แล้วครับตอนนี้ครับ ยังไงครับคือก็สูสีกันอยู่ครับมือมีดของทางฝั่งโฮปก็ยังได้เล่นครับตอนนี้และ buff ของทางภูเคิร์สเหมือนจะหมดแล้วไม้จะมาฉายแสงหรือยังครับผมตรงนี้ฮะ
โอ
ออกมาแล้ว
้
ยังไง
ไม้มาแล้วไม้
ย
ครับโฮปไม้มาหรือยังฮะ
มาแล้ว
โอ้ยโดนเทอีกโอ้ย
เอาแล้วครับเมื่อกี้ เจโนไซด์ไม่แน่ใจเมื่อกี้โอ้โห
ฮิโรชิโดนนะเนี่ย
ดูไม่ออกเลยครับว่าว
ครับผม
โอ้
เอ้ย
ขออภัยด้วยนะภาพของ
เฮ้ยเลสตาลิบันโอ้
<laughs> ทีหลักของผม
แต่ก็ของที่
ของทีมงานนะภาพอาจจะมัวนิดนึงนะ
ครับ
เดี๋ยวรอ
โอเคครับ
โอ้เรียบร้อยฮิโรชิใช้
ดีให้สัก
มาที่
ปืนแล้ว
ครู่หนึ่ง
โคแมนครับตอนนี้โคแมนก็ยังคงไล่เพื่อนอย่างต่อเนื่องครับอาจจะช้านิดนึงครับตรงนี้ตีมาตายไหมฮะทางฝั่งโฮปขึ้นนำแล้วคุณผู้ชมฮะ
สวยสวย งานนี้สวย งานนี้สวยนะ ถ้ารีไม่ขึ้นอ่ะ อุ้ย
15-11แล้วว่าไงต่อครับนี้ฮะ
ตัวตันอุ้ย
ฮิโรชิเหมือนจะรีไม่ขึ้นหรือเปล่าวันนี้โฮปบอกจะมาเอา3 แต้มถ้าวันนี้ฮิโรชิไม่ได้แต้มบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องดีคุณผู้ชมนะ
โอ้ยเลสตาลิบันเอาอีกแล้วอ่ะ
ขาดกี่คนนะพี่ร้านมะพร้าวตอนแรกนึกว่าครบแล้วเห็นบอกขาดหนึ่งแต่ได้ยินเสียง
แล้วเป็น first blood จากทางโคมาน ยามา จามาตรงนี้ฮะแล้วเทรดมาวองก้าครับปูดปูดคุณผู้ชมฮะ
โดนว่ะโดนโฮปว่ะกูบอกแล้วว่าโดนโฮปว่ะ
เทรดหายเลยครับ
ยังไงครับผมตอนนี้
กี่นาทีพี่
โอ้โหป๊อกเดียว
ครับสกอร์โอ้โหนี่ครับ พลิกครับผมหวานเจี๊ยบโมเยล
เออผมได้ยินพี่ไหนบอกจะไปมั้ง
ล้มไปทีเดียวนี่ก็ใส่ไปเลยครับผมจัดไปฮะ1หัวตอนนี้ครับ
โอ้ย
22 ต่อ 19ครับผม player ฮิโรชิเหลือเพียง8 คนสุดท้ายเท่านั้นเองส่วนโฮปนะครับผมเหลือครึ่งหนึ่งเลย
มาดิเจอไอ้บีมหน่อยไอ้สัตว์ เจอไอ้บีมรันของหน่อยเจอไอ้บีมรันของหน่อยไอ้สัตว์เจอไอ้บีมรันโอ้โหโดนสิงไอ้เหี้ย
16 player ด้วยกัน ยังไงครับผมของมาตรงนี้แหลกกับบีมาเรียบร้อยครับผมเก็บ mega kill
ดุ้งดิ
โอ้โหป๋องมากกว่าบีมเมื่อกี้ไปยกมั่วยกซั่วหรือเปล่าไม่แน่ใจครับสำหรับน้องบีมคุณผู้ชมฮะ
นี่ไงเจอเลสตาลิบันหน่อย เลสตาลิบันเอาให
แล้วตรงนี้ครับเอสตาลิบันแถบมาตีสองแล้วเป็นเลสครับคุณผู้ชมมาเอาให้ทีมมาตรงนี้ฮะและฮิโรชิเหลือเพียง8ผู้เล่นแล้วต้องเริ่ม
้ เลสตาลิบันเอาให้ ไอ้เหี้ย โอ้ยวันป๊อกโอ
จบแล้ววันนี้เมกาคิวจากทางว้องก้าอูดอูด
ย ไอ้ฟ้ามึงทำอะไรของมึงโอ้โห
มาแล้วไม้ไปเยอะ มอนสเตอร์เฮ
โอ้โห โดนอีก
สตาร์เบล
โอ้
และอิมมาชา
ย
โอ้โห
โอ้ฟ้าเอ้ยฟ้าเอ้ย
วอล์กเอา คุณผู้ชมฮะโฮปโอ้โห
ฟ้าเอ้ย
โอเคครับผมเป็น 19 player ฮะที่ยืนนาน
โอ้ยฟ้าเอ้ย
เสียไปเพียงแค่คนเดียวนั่นเองนะสายฟ้าลาดกับบังฮะโดนบีม
ครับ
โอ้ฟ้าเอ้ย
เด็ด เขาให้ครับ1 headshot ครับผมยาวๆ 3คนสุดท้ายตรงนี้อ้วนและ
เพลงนี้เลยแล้วกัน
ครับ
ซันโอ้แล้วเรียบร้อยครับเรดตาลิบันเก็บซันไปและ2คนสุดท้ายโดนดิเมชั่นไปเหลือเพียงยังไงฮะ2คนยังอยู่
ยังอยู่ไหมแต่สองคนมันแทบจะไม่ไหวแล้วครับน้องว่าวครับตรงนี้โดนในโมเมชั่นสวยงามไปจากฝั่งของทางโฮปและชัยชนะในเกมแรกแมตช์ที่
นะ
ฟ้าเอ้
1
ย
โฮป
อ้าว
โอ้ฟ้าเอ้ย
ครับตรงนี้ฮะลองดูว่าฮิโรชิในราวที่2ครับยังแก้
ครับ
ไหวปะวะ
คุณผู้ชมฮะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทางด้านของฮิโรชิเนี่ยวันนี้เขาเตรียมมาเล่นปืนด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่เขาก็ไม่ได้แบนปืนด้วยนี่
กูขอเปิดเพลงนี้ไปด้วยนะ
ใช่ครับต้องบอกว่า
เขาคิดว่า ทางด้านของผมจะแบนไหมที่บอกว่า
คิดว่าไม่แน่ใจผมคิดว่าไม่น่าจะมั่วครับโฮปอะครับอันนี้
เปิดเพลงนี้ไปด้วยนะผมว่าเข้าสุดเลย
น่าจะมั่วมาครับตรงนี้แล้วแต่กลายเป็นว่ากดปืนจังหวะแรกอาจจะไม่ตอบโจทย์ที่นะว่าเพราะว่ากดไปจังหวะแรกก็ไม่มีเรื่องของ
เจอแก้พอดีด้วย
ใช่ครับโดนของทางฟูเคิร์สแก้ครับต้องบอกว่าเขาอาจจะต้องเก็บฟูเคิร์สมาแต่ว่าจะยิงเบรกในจังหวะแรกเขาบีมเปิดตรงนี้ครับ1นัด2นัดครับบีมเบียกวีเมนครับยังไงครับ3-4 นัดตรงนี้มือปืนสำหรับน้องบีมฮะโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าทางโฮป
โอ้ โห
โหยิงกลาง
ยิงกราดแต่ฮิโรชิบอกโอ้ไม่ได้ลุกเลยครับว่าวเห็นไหมฮะ
ไม่มีใครลุกเลย
ไม่มีใครลุกเลยครับผม20กระบอกเต็ม
ฟ้าร้องอีกไหม
ผมฮะแล้ว ต้องบอกว่าทางฮิโรชิครับกดแก้มาเป็นทางทูเคิร์สตรงนี้กดแก้มาก่อนแล้วยิงไม่เข้าไม่ถึงเหมือนกันครับตรงนี้ฮะก็ต่างคนต่างเล่นไม้ต้องไม่มีใครโดนเมย์ก่อนนะครับสำหรับด่านหน้าทางฝั่งโฮปนะผู้ชมฮะ
จะจบแมตช์นี้
โอ้
ถ้าโฮปเปิดมาโดนเมย์นี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับผู้ชมครับยังไงครับวันนี้ยิง
โอ้ยฟ้าเอ้ย
แล้ววิ่งโถมใส่
โอ้
สายฟ้า
ยฟ้าเอ้ย
ครับโดนบัฟของทางทูเคิร์สเหมือนกันคุณผู้ชมฮะตรงนี้
โอ้ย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 
ยังไงครับบี
ฟ้าเอ้ยโอ้ย
นี้มัน คนมีดแล้วยังไงครับแล้วทันเดอร์แอสเซียเล่นทางสายฟ้าและกระบังและสายฟ้าและกระบัง
โอ้ย โอ้ย
จะเสียหลัง
โอ้
เลือดหล่นไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ย โอ้ยฟ้าเอ้ย
โอ้โห
นี่อะไรครับ
ไปเร็วเลยครับตรงนี้
เนื่องจากว่าโดนทางด้านของ UI ด้วยนะครับผมหลอดเลือด
ครับ
ฟ้าเอ้ย
ใช่ครับโดนทางไอซ์เบรกไหนจะทำแล้วก็ทำโอ้ยยัง damage นะบอกเห็นไหมฮะ
โอมาเล่นลูกไหนโอมา
ไดมอนด์ไดมอนด์
damage มีโคตรแรงคุณผู้ชมตอนนี้ครับผม
ถูกต้อง
ครับครับ
โอ้โห
ครับผมด้วยความที่ว่ามีทั้งจาไหนจะบลัดซิลอีกนะครั้บผมแล้วก็
โอ ยฟ้าเอ้
โดน damage ด้วยครับปิด
ย
UI หลอดเลือดอีกก็ไม่แปลกแล้วฮะที่สายฟ้าเมื่อสักครู่นี้ฮะอยู่ดีๆก็ตายนะครับเลือดคือมันปั๊มได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองฮะ
นั่นนะสิฮะตายไม่ว่าคุณผู้ชมฮะและสังเกตไหมครับตอนนี้ทางฝ่ายฮิโรชิตอนนี้กดการโหมดมาเหมือนจะรีในจังหวะที่2คุณผู้ชมฮะแต่
โอ้ ย
ที่ทำในขีดศูนย์ยังไม่มีขีดแรกจากฝั่งฮิโร้ชินะครับว่าวฮะตรงนี้ยังไม่มีขีดแรกเลยครับคุณผู้ชม
โอ ย
ครับผม
แล้วมาถือปืนจังหวะนี้
เฮ้ยลีได้อยู่เว้ยลีได้อยู่
จะแก้ได้ไหม
จะยากหน่อยคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะแต่จำนวนผู้เล่นของทางฝั่งฮิโรชิกลับมาแล้วนะครับว่าวเพราะว่าใช้ปืน
ลีได้อยู่เว้ย
reset ได้จังหวะ2ครับสำหรับกันโหมดคุณผู้ชมครับตรงนี้
ลีได้อยู่เว้ยฟ้า
ไงฮะบาดุกเลยฮะบาดุกลีโอ
บาดุกเลียวครับ
นะครับจับไม้มาแล้วยังไงคัดให้เพื่อนได้ไหมมือปืนก็ยังอยู่เหมือนกันนะตรงนี้เลสตาลิบันยังไงเจอกับบักดุกลีโอฟาดเข้ามา
โดนดิโดนเลสตาลีบันนะกูบอกก่อนนะ นี่ไง
ผมเซตตัวตีฮะ
เลสตาลีบัน
เดียว
<laughs> โอ้ยฟ้าเอ้ยคิวได้สองตัว
อุ้ย แล้วโอ้โหฮิโรชิมันจะเกิดยังไงครับว่าวฮะกดอะดรีนาลีนวิ่ง
ฟ้าเอ้ย
แล้วไปเลยครับหนองฟานครับว่าวฮะดูจังหวะในการ
โอ้โห บนตึกด้วย
โอ้
กัด
ย
ทีละศพต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เร็วแต่ชัวร์หนึ่งศพแน่นอนครับว่าวที่หายออกไปนะ
ไปโดนอุ้ย
นี่ครับแล้ววองก้าโดนเทรดมาตรงนี้แล้วโยชิอูดูครับต้องมาช่วยเพื่อนแบบนี้ฮะ
เลสตาลีบันเอาอีกแล
เลสตาลิบันลั่น
้ว
โอ้โหแล้วกลายเป็นโยชิตีเพื่อนแล้วตีเพื่อนกันแบบนี้ฮะ
โอ้ฟ้าเอ้ย
ยังไงครับ นี้
ไม่เน้นเข้ารอบเน้น
ครับ
ได้ครับ
เข้าร่วม
โยชิรูท
โอ้ย
ตีไล่หลังตรงนี้ฮะแล้วแท็บออกมาตรงนี้โยชิตีตายหรือยังละเลสตาลิบันไล่ขวดมานี้แล้วหลังหัวทางเวนเลยผู้ชมฮะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยงานลือปะเนี่ย
โอ้โหแล้วเป็นกลายเป็นอัลต้าคิวทางพงครับตรงนี้ฮะแล้วเลสตาลิบัน
โอ้ยเลสตาลีบัน
ตายแล้วเลสตาลิบันครับผู้ชมฮะหูลั่นจัดครับผม
แน่นอนจริงๆครับสำหรับเลสตาลิบันครับเอายังไงฮะบินเด็กรี้เมนก็โดนไปเหมือนกันชั่วโมงนี้นะครับผมก็
โอ
ครับ
สังเกตเลยครับผู้ชมครับซ้ายขวาบนของผู้ชมนะครับผมสกิป
โอ้
ทีมตอนนี้ได้ทำการหมดไปที่เรียบร้อย
หาไป ฟ้า
และนี่ฮะหลังจากนี้คือการสู้กันแบบสดๆดิบๆเลยฮะตอนนี้ฮะ
โอ้หาไปฟ้าเอ้ย
นี่ฮะยังไงฮะนี่เหมือนจำได้ว่าโดนกักอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่าโซแท็กมันยังเหลือในชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเลยมาเล่นกันต่อตรงนี้ครับเป็นยังไง JR เลิฟไมเดียยกหนักขึ้นมาเจอเลสตาลิบันยังไงปั๊มยาหมดเลือดหมดแล้วยังไงโอ้โหมี
หาไปหาไปหาไป โอ้โอ้มุมร้อยมุมร้อย
และยังมีของอยู่ตรงนี้ยังครับโอ้แล้วตรงนี้
ดักด้วย
JR กับเลสตาลิบันครับโอ้โหแล้วโอ้โหตีมาแล้วเล่นเลี้ยงจังหวะทางแม็กครับคุณผู้ชมฮะเข้ามาในโมเมนตัมได้สวย้งามจากฝั่งของเอิร์ธครับขออภัยครับคุณผู้ชมฮะและจังหวะนี้ตรงนี้เหลือเพียง
โอ้ โอ้ ฟ้าเอ ย มันไหวปะวะเนี่ ย
3ผู้เล่นเท่านั้นครับแมปแรกตรงนี้ก็ไม่น่าจะผิดพลาดคุณผู้ชมฮะ
3 player
โอ้โห ต้องบอกว่าโหครับมันนี้มาฟอร์มเข้มเลยฮะ
โอ
นี่ครับก็ตีได้เหมือนกันนะสำหรับฮิโรชิครับแต่ก็โดนเฟดไปต้องบอกเลยว่าในช่วงต้นเกมนี่
้ มาเปลี่ยนเพลงนะ
ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่าโฮปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการดีอยู่ที่ ไล่เปิดยิงมาเนี่ยครับผมยิงแล้วยิงนานด้วยนะฮะแล้วล้มกันรัวๆด้วยฮะ
โอ้ โอ้ฟ้า โอ้ โอ้ฟ้าเอ้ย
ถึงจะแก้ได้ฮะแต่ว่าตอนนี้คือแก้ไม่ทันแล้ว
ฟ้าเอ้ยฟ้าเอ้ย
ภาพเนี่ยโฮปมี20คนไม่มี
โอ้ย
เนี่ยครับผมกับฮิโรชิครับตรงนี้
ดีจีวิ่งไปดีจีเว้ย
ฟ้าลาดกำบังโอ้โหและมือหนึ่งเดิมพันยุคไฟเอ็ม
โอ้ย โอ้ย
โอ้
เอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆผู้ชมฮะถ้า
โอ้
1-1 ผมว่าสายฟ้าไม่แพ้และภาพจากวันนี้สายฟ้ากับทางเคซี่ครับผู้ชมฮะ
โอ้ย
โอ้ยพลิกใหม่ไป
ยังไงครับปาดมาพลิกซ้ายพลิกใหม่พลิกซ้ายพลิกใหม่มาตรงนี้ครับแล้วไม้มาแล้วผู้ชมฮะ
โอ้ย
1-1 ฟ้าบอกฟ้าไม่กลัววันนี้ตีเพื่อนมา
โอ้ย
2-1 ฟ้าก็ยังไหวครับผู้ชมฮะแล้วโดนปาดมาตรงนี้ครับหูไม้ออกจัดๆในของ
โอ้ โอ้ย
โอ้โห
ใครครับปากมีดออกแล้วนี้วิ่งมาเลี้ยงลำทางขวาต่อ
โอ้ย โอ้ฟ้าเอ้ย
เรียบ แรกราวที่2ตกไปในฝั่งของทีม
โฮ
โฮป
อ้าวก็
โอ้เกาหัวแคกๆเลยว่ะ
Good game well play ฮะเดี๋ยวไปรอดูกันในแมปที่2ครับผมผู้ชมครับ
ถูกต้องครับผมยังไงก็ MVP กันหน่อยครับว่าวฮะตรงนี้
เป็นทางด้านของโฮปก่อนเลยครับผมผู้ชัยชนะในแมปที่แล้วครับโฮซ่า
เลตาลิบันนะเลตาลิบันมานะ
คิวทั้งหมด13 คิวเดฟ1ครับประจำที่ชี้ครับป๋องมอสบาเชอร์นะครับผมคิว12เดฟ4นั่นเองนะครับก็ทำให้
ไม่ใช่เล่นๆนะ โอ้
แมปที่1นะครับชัยชนะเป็นแก่โฮปนั่นเองครับ
ตอนนี้ก็บอกว่าโฮปครับตอนนี้ไม่กลับบ้านมือเปล่านะครับกลับมาต้องด้วยมือเปล่า
มีแต้มติด
เอ้
ครับ
ย
นะหนึ่งแต้มแน่นอนครับแต่ต้องดูว่าวันนี้จะสามารถเก็บ 3แต้มได้ไหมขออีกแค่1แมตช์ครับคุณผู้ชมฮะขออีกแค่ 1ราวครับผมส่วนทางฝั่ง TSC ต้องการทั้ง2ราวเพื่อที่จะดึงเอาสกอร์เสมอกลับมาครับว่าวฮะตรงนี้
โอ้ยเอ็นดูสายฟ้าว่ะ
ต้องครับผมยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเมื่อสักครู่ นะที่เปิดปืนมาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะตอนซ้อมนี่พี่โกเคยลองซ้อมไหมว่าปืนเนี่ยมีเป้าให้ด้วยไหม
น่าจะ ไม่น่ามีนะว่าว
โอ้คือถ้าไม่มีเนี่ยคือเตรียมตัวรับมือให้ทันเลยนะ
ว่าคงไม่
<laughs> มี
โอเคครับไม่มีอะไร
เป้าให้ไม่พี่ดูเหมือนแล้วกันเฮ้ยอะไรเนี่ย
บอสมาแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเจอกันช่องบอสนะครับฝากให้กำลังใจสายฟ้าด้วยนะครับ
ปืนเนี่ย ไม่ได้เป็น นะบางคนเฮ้ยเป้ายังไม่ได้
ฮาเกินเพื่อนเอ้ย
มีผลเหมือนกัน